มากันที่ราคาต่อรองของคู่ซาอูลคาเนโลอัลวาเรสกับทางด้านเทอร์เรนครอฟอร์ดกันสักหน่อยแล้วกันนะครับกำหนดการชกของคู่นี้ก็คือเออวันที่ สิบสี่ กันยายนที่จะถึงนี้เนาะรู้สึกว่าจะที่สหรัฐอเมริกาเนาะไฟนี้ก็เป็นทางด้านเทอร์เรนครอฟอร์ดที่ปีนมาถึง สอง รุ่นด้วยกันเเพิ่มน้ำหนักตัวมาเท่าไหร่ร้อยจาก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด ก็ สิบสี่ ปอนด์เนาะโดยประมาณเพื่อที่ว่าจะชิงแชมป์โลก ทั้งสี่สถาบันกับทางด้านซาอูลคาเนโลอัลวาเรสในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทหรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์เนาะ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องพักยกสองสี่ แอท พี วาย ยี่สิบสี่ ซึ่งคู่เนี้ยเอ่อแน่นอนว่าคาเนโลก็ต้องเป็นฝ่ายต่ออยู่แล้วแหละแต่ว่าราคาก็ค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่าราคาต่อรองล่าสุดที่ออกมานี่ก็คือประมาณ ประมาณตีเป็นตัวเลขกลมๆก็คือประมาณ สองหนึ่งแหละเออโดยเขาบอกว่าถ้าแทงทางฝั่งคาเนโลเนี่ยเอ่อจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสาม ก็คือ หนึ่งร้อย บาทเนี่ยจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย กับอีกหกสิบสาม บาทในขณะที่ถ้าแทงฝั่งครอฟอร์ดเนี่ยจะได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้าสอง ที่จริงก็เอ่อตัวเลขแบบนี้นี่ก็คือน่าจะหมายถึงถ้าแทงหนึ่งร้อยบาทก็น่าจะได้ที่สองร้อยสี่สิบเก้าบาทหรือเปล่าหรือว่าเขาเขียนผิดหรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าน่าจะอย่างนั้นนะแต่ว่าถ้าดูจากราคาตรงนี้ก็คือราคาประมาณ สองหนึ่ง ด้วยกันเออเออส่วนราคาเสมอนี่เขาให้ไว้ถึง ยี่สิบ เท่ากันเลยทีเดียวก็เลยเขาก็เลยมองว่า คู่นี้ไม่มีคำว่าเสมออย่างแน่นอนต้องมีผู้ชนะส่วนราคา แพ้น็อกหรือว่าแพ้คะแนนเนี่ย เขามองไปที่ว่ามีโอกาสชนะชนะน็อกกันค่อนข้างค่อนข้างสูงนะเขาไว้อยู่เขาให้ไว้อยู่ที่ประมาณแค่ ศูนย์จุดห้าเจ็ด ก็คือ หนึ่งร้อย จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาทเนาะถ้าแทง หนึ่งร้อยอ่ะในขณะที่ราคาคะแนนเนี่ยเขาให้ไว้ที่ หนึ่งจุดสามเก้าหนึ่ง ก็คือแทง หนึ่งร้อย จะได้อยู่ที่สองร้อย กับอีก สามสิบเก้า บาทเอออันนี้ก็คือราคาต่อรองล่าสุดของคู่ซาอูลคาเนโลอัลวาเรสกับทางด้านเทอร์เรนครอฟอร์ดก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจมากๆราคาต่อรองถือว่าไม่ห่างกันมากราคาโดยประมาณก็คือประมาณ สองหนึ่ง เนาะคู่นี้ราคาประมาณ สองหนึ่ง
ไปดูชัดบ้าง
ที่จริง สองหนึ่ง สามหนึ่ง เออประมาณนั้นแหละ สองหนึ่ง สามหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจมากๆเออเทอร์เรนครอฟอร์ดก็ถ้านับเกียรติประวัติเนี่ยเป็น undefeated ถึง สอง รุ่นนะก็คือในรุ่นเวลเตอร์เวทแล้วก็ซูเปอร์ไลท์เวทก็คือเป็น undefeated ถึง สอง รุ่น แต่ว่าการที่ว่ามาข้ามรุ่นเป็นแชมป์โลก สาม รุ่นแล้วก็คือรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทหรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ก็เป็นแชมป์โลกอีก แต่ว่าการที่ว่าจะมาเจอกับทางด้านซาอูลคาเนโลอัลวาเรสก็เป็นการปีนเวทน้ำหนักแรงปะทะอะไรพวกนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเอาทางด้านซาอูลคาเนโลอัลวาเรสลงหรือเปล่าเออหรือว่าจะทำได้ดีปะทะไปปะทะมาแล้วจะยุบหรือไม่เพราะว่าทั้งคู่ก็ถือว่าเป็นยอดมวยแห่งยุคแหละแต่ว่าถ้า <coughs> มองกันตามเนื้อผ้าแล้วก็เป็นตามที่ราคานี้บอกไว้นะครับ
เอาค่ะ
ก็คือ <coughs> ก็คือทางด้านซาอูลดูว่าจะเป็นต่อจริงๆเพราะว่าได้ในเรื่องของ
อาอุ่น ค่ะอุ่น
เป็นเวทใหญ่กว่าเนาะเออเป็นเวทใหญ่กว่า แล้วก็ต่อยในพิกัดนี้มาค่อนข้างนานมากๆแล้ว ในขณะที่เทอร์เรนครอฟอร์ดก็เพิ่งจะพองเวทแล้วก็ขึ้นมาต่อยในพิกัดนี้ก็
อ ด้วย โอ้ย
รอลุ้นรอ
เลียไม่ใช่เลีย
รอติดตามชมตามเชียร์แล้วกัน
เลีย
คู่นี้ก็ชก สิบเก้า
มีเลีย
สิบสี่ กันยายนที่จะถึงนี้ครับ
วะ